สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปเขาน์ดาวน์กันที่นิวออร์ลีนรัฐลุยเซียนานะคะ เราก็จะเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมง ซึ่งตอนนี้นะคะ เวลาที่อเมริกาก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบสองนะคะ ซึ่งไทยนะคะเขาดาวน์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเรากำลังจะไปเขาน์ดาวน์นะคะ ขอให้ปีใหม่ปีนี้เป็นวันที่ดีของพวกเราทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็มีความสุขกันมากๆนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันเขาน์ดาวน์แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะคะ ว่าว้าวไหม
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศการเดินทางของพวกเราสองคนนะคะ ตอนนี้เราเห็นป้ายนิวออร์ลีนแล้วนะคะ เราก็ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วค่ะ
ถึงโรงแรมแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราพักกันที่โรงแรม Holiday Inn New Orleans นะคะ ก็บรรยากาศของห้องเราก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนกำลังสวยเลยนะคะ ก็คือห้องไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ราคาช่วงปีใหม่ก็จะแพงนิดนึงนะคะ ตกคืนละ สี่ร้อย เหรียญนะคะ ทุกคนนี่แล้วก็บรรยากาศมาฝากนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ
นี่นะ
ก็จะเป็นชุดเที่ยวของเราคืนนี้นะคะ เราก็จะเตรียมตัวออกไปเที่ยวกันแล้วนะคะ นี่ก็คือคุณสามีของเราเองนะคะ เราเอาบรรยากาศข้างนอกมาฝากนะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นถนน street ของเขานะคะ ก็คือเป็น downtown ของนิวออร์ลีนเลยนะคะ บรรยากาศสวยมาก อากาศ สิบเจ็ด องศาเย็นมากนะคะ ผู้คนก็คึกคืนมากเลย นี่นะคะ แล้วก็เอารูปสวยๆมาฝากด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะมีวัฒนธรรมนะคะ โดยการโยนลูกปัดลงมานะคะ ใครได้ลูกปัดก็สามารถเอามาแขวนที่คอได้เลยนะคะ อันนี้เขาก็จะโยนให้เยอะมากทุกคน เราได้มาสามเส้นนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ เขาก็จะเป็นธรรมเนียมของเขาของฝรั่งกันนะคะ ทุกคนก็ค่อนข้างจะ happy มากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผู้คนนะคะที่มาเที่ยวในคืนปีใหม่ของนิวออร์ลีนในอเมริกานะคะ ก็ทุกคนก็ดู Happy New Year กันมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะคะ ที่เราเอามาฝาก เราก็รอเวลาที่จะเขาน์ดาวน์แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปที่เราเอามาฝากกับคุณสามีนะคะ ใกล้ถึงเวลาที่เราจะเขาน์ดาวน์แล้ว
นับถอยหลังกันค่ะ Happy New Year ปี สองพันยี่สิบหก นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของการจุดพลุของเมืองนิวออร์ลีนนะคะ ก็ประมาณนี้เลยสวยมากๆ แล้วก็รู้สึกประทับใจในการที่ได้ไปดูพลุต่างแดนมากเลยนะคะ เราเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะไปเมือง downtown ของนิวออร์ลีนนะคะ ทุกคนเป็นไงคะ สวยมากๆ แล้วก็เห็นด้วยตาเนื้อก็รู้สึกแบบ happy มากดีใจมากนะคะ ที่ปีนี้ได้มาเขาน์ดาวน์ในอเมริกานะคะ เราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขมากๆนะคะ Happy New Year กันนะคะ แล้วเริ่มต้นใหม่ในปีหน้านะคะ